สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการติ่งรีแอค ติ่งรีแอค
ติ่งรีแอค
วันนี้คุณอยู่กับเจ้าของรายการนะฮะที่ ชุดจัดเต็มมาขนาดนี้ก็จะรู้ว่าเป็นติ่งใครนะครับ ซึ่งวันนี้เราขาดผู้ทรงคุณวุฒิไม่ได้เลยจริงๆ ขอเรียนเชิญผู้ทรงคุณวุฒิในวันนี้ครับ แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอมี่นะคะ เป็นแอดมินเพจซอมหรือว่าเพจช่องลับสากลนะคะ ก็ใช้ AKA ในเพจว่า เอมี่
อืมคุณเอมี่
วันนี้เป็นแขกคุณทรงเกียรติเขินจังเลย
รับบทเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในรายการเรานะฮะ
ผู้ทรงเกียรตินะคะ
อืม คือถ้าเกิดว่าเราคุยกันเรื่องเพลงเนี่ยถ้าเกิดเราไม่คุยกับนางเนี่ยก็คือเราจะขาดตัวแบบสำคัญไปเลยนะฮะ
ค่ะก็เป็นแอดมินเพจอัปเดตข่าวเกี่ยวกับศิลปินต่างๆ แล้วก็เพลงใหม่ค่ะ
อืมล่าสุดนี้ก็คือติดตามข่าวเยอะมากเลยเนาะก็มีกิจกรรมต่างๆในเพจนี้เยอะมากก็อย่าลืมไปติดตามกันเนาะ
เราติ่งใครกันเนี่ย
<laughs> ไม่รู้
ไม่รู้เนี่ย
เออ
reputation
เออแล้วก็เสื้อกล้ามเนี่ยไม่รู้เลย
ฉันเป็นติ่งเฟรดดี้เมอร์คิวรี
<laughs> เออเฟรดดี้เมอร์คิวรี
วงควีนเนาะเหรอสุดๆเถอะ
เออ
จะล้อเล่น
สภาพเนาะอ่ะทีนี้เรามาคุยกันดีกว่าว่าคุณเลสีให้เรียกว่าอะไรอะคุณภูไหม
เอมี่
อ่ะคุณเอมี่อ่ะคุณเอมี่มีคำถามหนึ่งที่อยากรู้ก็คือว่าช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมทำไมถึงกลายมาเป็นแอดมินเพจช่องลับสากลได้
อ่ะอันนี้เรื่องค่อนข้างจะขำนิดนึงเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิดเนาะเราก็ถูกก็ล็อกดาวน์อ่ะไม่ได้ออกไปไหน
เออ กี่ปีมาแล้วนะ
ประมาณ3-4 ปีได้แล้วก็ตอนนั้นก็ ไม่มีอะไรทำก็เลยสมัครบอทเป็นบอทที่แบบเข้าใจบอทปะ
อืม
เป็น แอคกลุ่มอะไรประมาณเนี้ยไปนั่งคุยกับเพื่อนไปคุยกับเพื่อนที่เป็นติ่งสากลด้วยกันในกลุ่มติ่งสากลแล้วแบบก็จัดประกวดนางงามเล่นๆกันแล้วทีนี้ก็สนิทกับเพื่อนที่แข่งกันแล้วก็เลยแบบเฮ้ยเราลองไปทำอะไรสนุกสนุกไหมเปิดเพจเล่นกันแล้วเปิดเล่นๆนะเปิดแบบ
อืม
ลงข่าวก็ลงแบบมั่วมากไม่มีข้อมูลไม่มีที่มาไม่มีอะไรเลยลงแบบตามใจฉันแล้วแบบอยู่ๆมาวันหนึ่งก็เพจมันก็ปังขึ้นมาเพราะว่าทำคลิปตัดต่อเพลง Rain on Me ของ Lady Gaga ก็ ดังขึ้นมาแล้วก็หลังจากนั้นก็ขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้ก็ประมาณจะ90,000แล้วคน follow ค่ะ
โอ้ยเลิศเกินโอ้ยปรบมือโอ้โห ตัวแม่ทำอะไรมันก็เลิศนะเขาไม่ได้ตั้งใจทำเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกวันนี้นะครับเพจนี้ก็คือแบบตั้งใจทำขึ้นเยอะเลยเนาะ
ตั้งใจทำ ฉันเพิ่งลงแกงลูกเพจไปก่อนมาอัดคลิปเนี่ย
เออ
แรงมาก
เลิศเกินซึ่งคุณผู้ชมถ้าเกิดทุกคนได้ดูคลิปนี้ก็คือเราจะปล่อยวันที่13ธันวา
หรอ
ใช่
ปล่อยวันเกิดใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
วันแม่
วันแม่คือวันที่13ธันวานะครับเป็นวันที่มีความสำคัญมากสำหรับชาวที่เป็น Swiftie นั่นเองก็คือเป็นวันเกิดของ
Taylor Swift
ถูกต้องนั่นเองฮะแล้วก็จะเป็นวันที่เราลงคลิปนี้ด้วยถ้าเกิดใครได้ดูก็คือคุณคือผู้โชคดีได้ดูในวันนั้นนั่นเองครับ
โอ้โหโชคดีมากค่ะ
ทีนี้มาเล่าให้ฟังต่อดีกว่าว่านักร้องคนแรกที่ได้ฟังเนี่ยคือใคร
ถ้าเข้าวงการติ่งเลยใช่ไหมเข้าวงการติ่งเลยต้องเป็น
อืม
Katy Perry ตอนนั้นก็เฮ้ยเราไปเลื่อนดูใน YouTube ใช่ไหม
อืม
แล้ว เห็นนางเสือดาวก็คือเพลงโร เฮ้ยแล้วแบบดูก่อนคลิกก็ไปก็โอ้โห
เออ
สวยมากโรก็แล้วก็ตอนนั้นก็คือชอบเพลง Firework ด้วย
อืม
ก็ตามแคที่ยาวแล้วช่วงนั้นก็เคที่กับเทเลอร์ก็มีประเด็นกันแต่ว่า พูดได้ไหมอ่ะ
เออมันเป็นเรื่องในอดีตไปแล้วเนาะปัจจุบันคือแบบมันก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว
ฉันไม่เลือกทีมตอนนั้นฉันไม่เลือกทีมว่าไม่อยู่ทีมใครฉันรู้สึก
อืม ใช่เพราะว่าเราก็เป็นทั้งสอง
ชอบทั้งสองฉันเลือกไม่ได้
เออ เราเป็น half blood เนาะ เป็นลูกครึ่งลูกผสม
เลือกผสมเวอร์
อ๋อ
อ่ะแล้วขอถามเจ้าของรายการกลับบ้างค่ะว่าเริ่ม ตามบทเพลงสากลเลยเนี่ยตามจากใครแล้วอะไรเหตุการณ์ไหนที่ทำให้รู้จักกับศิลปินสากล
คือจะพูดว่าเป็น destination เลยก็ว่าได้นะ เป็นเรื่องเดียวกับที่นางเอมี่เจอเหมือนกันก็คือนักศิลปินคนแรกที่ได้ฟังก็คือ Katy Perry นั่นเอง ซึ่งเพลงแรกที่ได้เจอเนี่ยคือเป็นเพลงแบบเมื่อก่อนสมัยก่อนเนอะเราใช้โทรศัพท์แบบปุ่มกดใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยนี่ก็ ตื่นเช้ามาดูข่าวเนอะดูข่าวปุ๊บทีเนี้ยคุณตาก็เลื่อนช่องไปช่องหนึ่งมันชื่อช่อง อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มันเป็นเพลงสากลตอนเช้าๆมันจะเปิดตลอดอะไรเงี้ยแล้วมันมีเพลงหนึ่งขึ้นมา
เพลงอะไรคะ
มันขึ้นมาเป็นแบบว่ามีเรือ
อ๋อ
แล้วก็ซูมเข้าไป
อ๋อ
ซูมไปเสร็จปุ๊บก็เป็นผู้หญิงทำท่าอย่างเงี้ย แล้วก็หันมาเชิดฉันก็รู้สึกแบบ เอ๊ะยายคนนี้มันคือใคร
อียิปต์อียิปต์
เออใช่
MV อียิปต์อียิปต์แล้วก็กลางปีก Dark Horse
เพลงนั้นก็คือเพลง Dark Horse นั่นเองนะแบบ
ช่วงนั้นก็ยุคบูมของนางเลยเคที่เพอร์รี่ปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องทุกคนต้องเคยได้ยินเพลงของนางได้ยินผ่านๆหรือไม่ก็ต้องฟังมา
อืม จริง ใช่เพราะว่านางเนี่ยเป็นหนึ่งในศิลปินที่บุกเบิกเลยเนาะเป็นถ้าจำไม่ผิดนะตอนนั้นเป็นข่าวเลยเพราะว่าดูข่าวด้วยก็คือตอนนั้นเธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำเพลงขึ้นมาแล้วแตะ1,000 ล้านวิวได้ถึงก่อน
ใช่
ไกลเลย
ใช่ช่วงนั้นก็คือนางบูมสุดๆปล่อยอะไรมาปังหมดตัดอะไรปังหมด
อืม ใช่ อืม
ตอนนี้แม่ก็เงียบๆไปแล้วแม่ก็ไปแบบ
เลี้ยงลูก
<laughs> เลี้ยงลูกขายรองเท้า
<laughs> เอ อ อืมพูดถึงเลี้ยงลูกใครรองเท้ามีคนหนึ่ง
เลี้ยงลูกนี่ใครอ่ะใครอ่ะ
เออ
เลี้ยงลูกลูกสองแล้วป้าเอาลูกขึ้นซุปเปอร์โบว์ด้วยหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิด
เออ
ตอนนี้ก็คือหายจากวงการไปประมาณ5-6 ปีแล้ว
อืม
ก็ไม่ใช่5-6 ปีแบบนานมากอ่ะเพราะว่านางปล่อย อัลบั้มล่าสุด Anti ก็ประมาณ2016 2017อ่ะ
อืม
นี่ก็2023แล้วก็ หลายปีแล้วทุกคน
ใช่
<laughs> ก็ชีก็บอกว่า soon นะคะอัลบั้ม soon soon คือหายสาบสูญ
แรงเกิน ตอนนี้ไปทำอะไรอยู่นะ
ตอนนี้ชีไป อะไรนะขายเครื่องสำอางขายหลายๆอย่างเออชีแบบต่อยอดธุรกิจไง
อืม อืมคือช่วงเนี้ยมันก็ไม่รู้เป็นอะไรเนอะศิลปินสากลหลายคนนะครับก็เริ่มผันตัวเป็นแม่ค้าพ่อค้ากันซะส่วนใหญ่เนาะ อ่ะทีนี้มาถามในส่วนของความชื่นชอบดีกว่า ว่าตอนเนี้ยเพลงที่ตัวเองรู้สึกแบบฟังทุกวันแล้วรู้สึกไม่เบื่อเลยอะคือเพลงอะไร
ถ้าฟังทุกวันแล้วไม่เบื่อแบบตอนนี้เลยนะคือเพลงของ
อืม
Taylor Swift ที่ชื่อว่า Is It Over Now ก็คือเป็นเพลงจากอัลบั้ม 1989 Taylor Version ที่เป็นแบบ
อื ม
From the Vault ที่เป็นแบบ ตู้นิรภัยเพลงตู้นิรภัยชอบมากรู้สึกว่ามันติดหูมันแบบ แล้วเราเป็นคนที่อินเทเลอร์กับแฮร์รี่มากแล้วพอมาฟังเพลงนี้รู้สึกว่าได้เห็นมุมมองหลายอย่างมากขึ้น
อืม
แต่ตอนฟังครั้งแรกก็ช็อกนะเพราะว่ามันเป็นเพลงที่แรงมากอ่ะแบบแซะจิกกัดแฮร์รี่แบบแรงอ่ะโอ้ยแล้วฉันเมนทั้งสองคนเลย
เออ ไม่มันเป็นเรื่องในอดีตที่นางเล่าไว้แต่มันเป็นเพลงแบบนางเพิ่งจะมาปล่อยในช่วงที่แบบว่าเป็น Taylor version แล้วเนาะเพราะว่าเพลงถ้าเกิดปล่อยมาในช่วง1989เราก็จะได้ฟังกันมาก่อนเนาะ
ใช่ ใช่
เออ
ก็ฟังอยู่เพลงนั้นแหละ
อือฮึ
แล้วคุณดีพีล่ะคะ
ตอนนี้เหรอเพลงที่ชอบที่สุดนะน่าจะเป็นเพลง Cruel Summer
คุณซัมเมอร์แต่ช่วงนี้เดือนธันวานะทุก
เออธันวาฉันก็ฟังทุกวันเออพูดถึงธันวา <laughs> นี่ฉันก็จะเล่าเรื่องบิลบอร์ด
ใช่เขามีเจ้าที่เข้ามาทวงค่าที่แล้ว
เออแต่ที่มาทวงแล้ว
มาทวงค่าที่แล้วเขาเป็นแบบบำนาญเป็น12ดังนั้นเธอจะมาปล่อยเพลงชนกับฉันไม่ได้
เออ อืม
คนนั้นก็คือ
Mariah Carey
มาลายแครี
เออ
I don't want a lot for Christmas แต่ก็เทเลอร์ก็ปล่อยมาสู้อยู่ดีล่าสุดก็ปล่อยอะ
เออ
You Are Losing Me
อืม
ก็สูสีกัน
ก็ขึ้นชาร์ตไปอันดับหนึ่งได้เหมือนกันแต่ก็โดนตบลงมาเหมือนกันนะ
เดินตกลงมาโอ้ยเดี๋ยวต้องรอดู
อืม
ส่วนแชทบิลบอร์ดก็ตอนนี้ก็ยาเบนราก็น่าจะกว่า ส่วนมาลัยก็สูสีกันคะแนนห่างกันไปสองสามแต้ม
อืม เออเลิศ อ่ะแล้วถามหน่อยในช่วงประสบการณ์เพลงที่ผ่านมาเนี่ยที่อยู่ในวงการคลุกคลีมาเรื่อยๆเนี่ย ตัวเองรู้สึกแบบว่าชื่นชอบผลงานของใครมั่ง
นี่มาขนาดนี้มาจากหลายหลายนาทีแล้วก็พูดถึงคนเดียว <laughs> Taylor Swift ค่ะ
เออ
เราก็ติดตาม Taylor Swift มาช่วงปี 2017 2018 ก็ช่วงนางที่นางปล่อยเนี่ย Reputation เลยก็
อืม
เห็น MV รู้ว่าชุดนี้ไปดูแล้วแบบ โอ้โห ผู้หญิงอะไรตัดคลิปทำ MV ได้แบบอลังการมากตัดปีกเครื่องบินเอ่ยมีขุดหลุมศพมีอะไรหลายอย่างแล้วก็แบบ
อืม เออ
พีระมิดคนตัวเองเอ้ยเวอร์มากตอนนั้นก็ เห็นแล้วชอบแต่ว่าเพลงที่ทำรู้จักเทเลอร์จริงๆก็คือ Shake It Off ช่วงนั้นก็
อืม
มันเป็นประกอบการ์ตูนเนาะเรื่อง Sing ซึ่งเป็นการ์ตูนที่แบบเอา
ใช่ เออจำได้จำได้
พวกสัตว์มาร้องเพลง
ที่เป็นลูกหมูหมูตัว่หมูผู้หญิงร้องเพลงเนาะ
ใช หมูผู้หญิงก็ร้อง Shake It Off แล้วเราก็แบบอุ้ยเพลงจังหวะ
อ่า
beat ดีดีอุ้ยก็ไปฟังก็ชอบมาก
อืม
แต่นั่นแหละค่ะพอมารู้จักเทเลอร์จริงๆก็คือเทเลอร์ไม่ค่อยมีเพลงให้เต้นบ่อยเหมือนกับเพลง Shake It Off เลยมีแต่เพลงอกหัก
อืม ใช่แล้วก็เพลงแบบ แนวเล่าชีวิตตัวเองให้ฟังเนาะ
ใช่
อืม
แล้วถ้าเป็นพีพีล่ะคะเทเลอร์หรือเปล่า
โอ้โห อ๋อต้องตอบคำเดียวเลย absolutely yes
Absolute อ่ะเราลองเปลี่ยนเรื่องกันบ้างดีกว่าลองพูดถึงศิลปินคนอื่นที่ไม่ใช่เทเลอร์คุณอินกับใครในช่วงนี้ที่ไม่ใช่เทเลอร์สวิฟต์
อืม ถ้าเกิดถามว่าศิลปินคนไหนที่ชอบที่สุดที่ลองมาจาก Taylor Swift ที่ฟังอยู่ช่วงนี้ก็น่าจะเป็น Doja Cat
Doja Cat อ๋อ
อืม
Panda Taurus
ใช่
เฮ้ย I say what I say เพลงนางเลิศนะทุกคนต้องไปฟังแล้วก็ช่วงนี้ก็ที่เป็นไวรัลอยู่ก็
อืม
Agora Hills
อืมอัลบั้มที่กำลังทัวร์อยู่เนาะ
ก็คือ Scarlet เนาะอัลบั้มแต่งแซะฉ่ำมาก <laughs> Scarlet ก็คือเป็น อวตารเขาเรียกว่าอะไรอะร่างอีกร่างหนึ่งของโดจาแคทที่เกิดจากความโกรธที่โดนทัวร์ลงบ่อยๆเพราะนางเป็นคนที่โดนทัวร์ลงบ่อยมาก
อืม ที่เป็นปีศาจใช่ไหม
ก็ ใช่เขาว่านางบูชาซาตานงงมาก
อืม
แล้วนางก็เลยแต่งเพลงมาแซะว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ขายวิญญาณให้กับใครสักหน่อยฉันทำเพลงแบบนี้ของฉัน
อืม
โอเคแล้วยังมีกิจกรรมอะไรอีกไหมคะ
อ่ะทีนี้เรามาเข้าสู่ในช่วงของเกมกันดีกว่าไหนๆก็เข้ามาในรายการแล้วเนาะรายการติงรีแอคเนาะ
ค่ะ ติ่งรีแอคจะเป็นแขกรับเชิญ
อืม แล้วก็จะเป็นแขกรับเชิญตลอดไป <laughs> ก็คือว่าเกมนี้มีเกมที่ชื่อว่าหนึ่งคำในเพลงของคุณ เนาะ
อ๋อหนึ่งคำในเพลงของคุณ
ใช่โดยเพลงเนี่ยเราก็จะมีการสุ่มคำเนาะลงไปเสร็จปุ๊บทีเนี้ยคุณก็ต้องร้องเพลงที่คำนี้มันขึ้นมาว่าคำนี้มันอยู่ในเพลงที่คุณร้องมาหรือเปล่า เนาะ
โอเคค่ะ
โอเคครับมีเวลา5 วินาทีในการนั้นแล้วก็ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเพลงที่ร้องออกมาเนี่ยมันคือเพลงกับอะไรเพลงของใครเนาะและมีความทรงจำอะไรกับมัน
โอเคค่ะ
โอเคครับไปดูกัน
อุ้ย
ติงรีแอคเริ่ม
คำว่า Away
Away
In another life I would make you stay so I don't have to say what the one that got away the one that got away ของ
เออ
Katy Perry ค่ะ
อืมเลิศ
เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เศร้าเศร้าเลยอ่ะแบบ
อืม
มันเล่าเกี่ยวกับการที่คนสองคนมาเจอกันแล้วก็ให้คำสัญญากันว่าเฮ้ยฉันจะรักเธอตลอดไปนะแล้ว
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีคนคนหนึ่งที่จากไปก่อน The One That Got Away อาจจะตีความว่าตายก็ได้เพราะว่าใน MV ก็คือมีแบบฉากแบบ ขับรถแล้วก็ประสบอุบัติเหตุแล้วก็ตาย
อืม
ก็เป็นเพลงที่เศร้ามากเพลงนี้ก็คือมันเป็นเพลงที่เศร้ามากฟังช่วงที่แบบคุณย่าเสียแล้วก็ร้องไห้เยอะบ่อยมาก
วันนี้ความทรงจำเลย
ใช่เพราะว่า ย่าก็เพิ่งเสียมาแต่ไม่เป็นไร
อืม
ทำใจได้แล้ว
โอเคเพลงถัดไป คุณเลซี่เครียดไหมอ่ะ
ตายแล้วคำศัพท์อ๋อฮะ
เอาเขาว่าวี
We can stop but we won't stop ก็
อืม
จำเนื้อไม่ได้ไม่ได้ฟังบ่อยแต่ว่าวีขึ้นมาก็เพลงต้องเพลงนี้แหละ We Can't Stop ของ ไม่รู้จักเหรอ <laughs> ไม่ได้ใส่ละเพลงเกือบพันล้านวิวโอ้โห
อ๋อเพลงที่นั่งอยู่บนลูกบอลปะ
อันนั้น Wrecking Ball
ช็อต
ฉันว่า
เออ
เอ้ยเธอจะว่าไมลี่ไซรัสไม่ดังไม่ได้นะนางก็มีเพลง
ฉันก็เล่นมุกกับแก
เล่นมุกเหรอแล้วไมลี่ไซรัสที่เคยฟังเพลงไหนบ้าง
Wrecking Ball
Wrecking Ball แล้วก็เพลงดังๆที่เพิ่งปล่อยมาชื่ออะไร
อืม Flower
Flower โอ้โห
ไม่เราก็จะจอยเนาะ
ใจจอย
พอจะสนุกสนุกเนาะกับการทำรายการเรา
My Right now I'm a state of my mind. I wanna be like it all the time. Ain't got no tear left to cry. So pick it up, pick it up, let them pick it up. เพลง No Tear Left to Cry ของลองไทยอีก
อืม Ariana Grande
เอ อเรดแกรนเด
จำได้เลยเพลงนี้คืออันนี้เป็นขอเล่าประสบการณ์ของตัวเองนะก็คือ
อือหือ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ตอนนั้นปล่อยมาตอนอยู่ประมาณช่วงมปลาย
อืม
ตอนนั้นก็ฟังละเฮ้ยทำไมบ้านหมุนได้นะทำไมเออทำไม
ตีลังกาโหนเราโอ้โห
คือสวยตัวเล็กแล้วบ้านก็หมุนได้ก็แบบว่างงๆว่าเออเพลงมันเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยว่า
เสียงนางก็ไม่ธรรมดานะตัวเล็กขนาดนั้นนะแต่เสียงแบบโอ้โหทรงพลังมาก
ใช่ อืมอืม อืมอ่ะขอถามประสบการณ์หน่อยกับเพลงนี้ว่าแบบตอนนั้นอยู่ตอนระดับชั้นไหน
เออ ตอนนั้นก็ No Tears Left to Cry เอาจริงๆมาฟังช่วงตอนมต้นเนาะ
อืม อืม
มสามช่วงนั้นก็คลิกเจอใน YouTube
โอ้ตอนนั้นถ้าเกิดแกมสามฉันก็มสี่อะสิใช่
ใช่ ก็แบบคลิกปุ๊บโอ้ผู้หญิงคนนี้ก็สวยดีนี่แล้วก็ มันก็แบบ MV ก็ดูล้ำเดียตีลังกาหมุนแล้วก็
อืม
สวยอ่ะ MV สวยมากเงาเสร็จแล้วทุกคายแล้วก็แบบเราดูแล้วเราก็อยากโหนบันไดโรงเรียนแบบนั้นบ้างแต่ก็ทำไม่ได้
อืม
<laughs>
<laughs> พ่อมาได้โรงเรียน
เราจะแหกกฎแบบกฎของนิวตันไม่ได้แรงโน้มถ่วงแรงโน้มถ่วง
เออ อ่ะต่อ อีกสองข้อพี่
สองข้อนะคะ
คิดว่าคำว่าอะไรอ่ะ
คำว่า
Dream เหรอ
Dream
โอ้มีเพลงเดียวเลยตอนนี้ที่ขึ้นมาในหัวเนี่ย
อ่ะดูดีอยู่เพลงเดียว You got that jam Jim J Dream look in your eye and I got a red lip classic thing that you like เพลงชื่อเพลงว่า
Look in your eye Style
ของ Taylor Swift สไตล์นะครับก็เป็นเพลงที่แต่งให้กับแฟนเก่าของเขาก็คือ Harry Styles ซึ่งเราก็ชอบ
Taylor Swift อืม ใช่ อือฮึ
Harry Styles มาก
ใช่แล้วเราก็ชอบเพลงนี้ด้วย
ชอบเพลงนี้ก็
อืม
เล่าเรื่องราวมุมมองความรักของนางเนาะแล้วก็
อืม
ว่า
เป็นการเล่าเรื่องอดีตด้วยเนาะเล่าเรื่องว่าการที่ในช่วงความรักช่วงความรักในช่วงหนึ่งเป็นยังไงเนาะ
นางทุก ใช่ ใช่ก็นางก็เล่าว่าเออนางกับแฮร์รี่อ่ะเลิกเลิกคบกันหลายครั้งนะก็เป็นสำนวนที่แบบ
อืม
we never go out of style ก็คือแปลว่าแบบถึงให้เราแบบแยกกันไปแค่ไหนอ่ะยังไงอ่ะโลกก็พาเรามาเจอกันอยู่ดีอะไรประมาณนั้นว่าแบบฉันกับเธอหลุดกันไม่พ้นอะไรประมาณนั้นก็คือนางคบเลิกเลิกกันหลายครั้ง
อืม อืม ใช่
เพลงสไตล์
อืม นี่ถ้าเกิดเป็นนี้นี่จะนึกถึงอีกเพลงหนึ่ง
คือ
What a Dream
What is Dream What is Dream ก็อัลบั้มเดียวกันนะ
อืมอัลบั้มเดียวกันเนาะโอเคไปเพลงถัดไป เพลงสุดท้ายแล้ว ใช่ไหม
ใช่
มั้ง
เพลงสุดท้ายก็ได้
อืม
Feel Something about you make me feel like a dangerous woman.
Make me feel like a dangerous woman เออ
Something about something about something about you Dangerous woman by
Something about something about you อืม Ariana Grande
เอ้ยเรามาเอ้ยพูดไปเราก็ฟังเพลงอาริอาน่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แล้วก็ติ่งอยู่
อ่ะไหนเราจะบอกว่าชอบ Doja Cat
ก็ ช่วงเนี้ยฟัง Doja Cat บ่อย
ไม่ฟังอาริอาน่าสินะ
ก็ฟังอ่ะแต่นานๆจะฟังทีเพราะว่าหลังจากนางไม่ค่อยได้ปล่อยอัลบั้มมา บ่อยๆอะเนาะ
อืม Dangerous Woman ก็
อืมแล้วก็ลืม
เป็นเพลง เปิดอัลบั้มของนางที่ชื่อว่า Dangerous Woman เนาะ
อืม
ก็ใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ชุดกระต่าย
ชุดกระต่ายกระต่ายสีดำกระต่ายเนาะอัลบั้มนี้ก็ไปฟังดีมาก
เออ เป็นอัลบั้มที่จึ้งใจเหมือนกันนะ
จึงใจ
รูปปกอะก็จะเป็นรูปกระต่ายอะไรเงี้ย
ลูกกระต่าย
ใส่ชุดกระต่ายน่ารักน่ารักหน่อย
ดำดำโอเค Dangerous Woman
อืม
วันนี้ก็จบแล้วงงมาก
สำหรับเกมเราเนาะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก
ใช่
รู้สึกเหมือนยังเล่นไม่ถึง10 ข้อเลย
เอาอีกไหมล่ะ
พอ
เออ ก็โอเคนะครับ วันนี้สำหรับการที่เราเริ่มรายการโดยติ่ง React นะครับสำหรับ EP แรกของเราเนอะ EP 0 EP 0 เรายังไม่เรียก EP 1 เป็น EP 0 ไปก่อน โอเคนะฮะ
EP 0
ก็เดี๋ยวเราจะไว้มีรายการต่างๆนะครับ เข้ามาในช่องเราบ่อยๆเนาะช่วงนี้ก็จะ feat กับคุณ เอมี่บ่อยขึ้นนะครับ
ผมว่าไม่มีอะไรทำ
ใช่เพราะว่าเราสองคนเนี่ย แบบ บ้าอยู่สองคน
บ๊ายบาย
เนาะโอเคครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด
Subscribe
สำหรับช่องนี้ด้วยนะครับผมช่อง THITISAK Channel เนาะ
ค่ะ อย่าลืมกด report ด้วยนะคะ
ไม่ถึงอะไร เพจ
<laughs> มา โอเค
แล้วก็ไว้เจอกันนะครับผม วันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ติ่งรีแอค
ติ่งรีแอค